จุนดี
จุนนี่
ขี่ม้าชกเลยนะขี่ม้าชกหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
อ้าว ชกมือซ้ายของตัวเองก่อนนะครับ อย่างนี้นะแรงๆมาหน่อย มองไปด้านหน้าด้วย two มือต่ำๆลงหน่อยน้องภูมิมือต่ำๆมันบังหน้าตัวเองแล้วเนี่ยเอาลงมาข้างล่างหน่อยครับลงอีก สี่ เซต แรงๆนะเน็ต อะไรเนี่ยเอาขึ้นมา yes go สองทีฮัลโหล สองทีนะ two L L แล้วนิ่งไว้เอาขาเข้ามาหน่อยน้องภูมิ ขาต้องชี้ตรงไปข้างหน้าด้วยนะอย่าให้มันแบะออกมาทางนี้หน่อยเข้ามา ล้มเลย ย่อตัวลงนิดนึง หลังตรง เซต L L
จะนี่ รี นี่มันรีเนี่ยมันรี
ครับยืนให้ขาแข็งแรงด้วย ทำไมมันแบะงั้นอ่ะเอาชี้ตรงก่อน น้องภูมิดูครูบีนะไม่เอาแบบบอกว่าไม่เอาแบบนี้ไม่ใช่ทำแบบนี้ ไม่เอาแบบนี้เอาตรงๆแบบนี้
รีนายรี
ครับ เอาตรงๆแบบนี้นะให้ขาชี้มาข้างหน้านะครับ
ทำขาตรง
ห้ามแบะออกไปนะ
ๆอ่ะ
ไปโชว์เลยต่อไป จุดบีไว้ เวลาบอกตั้งการ์ดยังจำได้ไหมเนี่ย
มาละ
ให้พี่ภูมิทำให้ดูตั้งการ์ดบัญชากิจจุนบี มั่วแล้วน้องภูมิถอยเท้าขวานะครับมือมาชิดแก้มจุดบีไว้ น้องภูมิกระโดดเลยนะหันหน้ามาก่อน กระโดดตั้งการ์ดบัญชากิจจุนบี โอเคถูกต้องทีหนึ่งออกเสียงเยี่ยด้วยนะจุนบีไว้ ขาเท่ากันหน่อย กระโดดตั้งการ์ดบัญชากิจจุนบี เตะสูงๆเลย ถึงนี่เลยนะอย่าพึ่ง ถึงนี่เลยนะ ได้นะมือชี้แก้มไว้ตั้งการ์ด เก็บฟันด้วย ตรงนี้นะครับ เอาเสียงเยี่ยด้วย
โอ้โหไม่พูดเลย
เอาเลย ฮัลโหล
ต้องส่งเสียงด้วย น้องภูมิไม่ส่งเสียงอ่ะส่งเสียงสิคะ
กระโดดเมื่อกี้ เสียงด้วยนะ ตั้งมือชี้แก้มไว้ เก็บพร้อมกัน สูงถึงหัวเลยครับหนึ่ง เอาแบบตอนแรกดิสูงสูง เนี่ยอันนี้เลยนะ น้องคุณดู มือชี้แก้ม เน็ต ไม่ต้องเอาไปข้างหลังครับยกมาข้างหน้าเลยพี่ภูมิทำพร้อมกันด้วย Push ได้
ต่อไปตาหนู
น้องภูมิดูพี่ภูมิก่อน พี่ภูมิหันไปข้างหลัง น้องภูมิดู น้องภูมิดูครับ
ดูสิคะลูก
ไม่ต้องเอาไปข้างหลังนะน้องภูมิ แบบนี้ไม่เอายกไปข้างหน้าเลย ยกไปข้างหน้าเลย อุ้ย ฮัลโหล ขาตรง
ตีหนูก็เหมือน
คือ สูงด้วยจะดูไหมเนี่ย
<laughs> ดูสิคะเขินทำไมน่ะ
ยืนสายเลย
เขินน่ะเออ
ดูด้วยนะน้องภูมิดู
อ่ะลองอีกทีนึงลองอีกทีนึงไม่เป็นไรลองอีกทีนึง
ยกอันนี้ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปเลยนะไม่ต้องเอาไปข้างหลังนะเดี๋ยวป่ะ เดี๋ยวป่ะ โอเคพยักหน้าแล้ว อ่ะมาจับไว้3 ทีสวยๆสูงๆด้วย ฮัลโหล ข้างหน้าเลย คือ เซต
เสียง
เปลี่ยนการก็ได้
ภูมิไม่มี
กระโดดสลับขาด้วยน้องภูมิ ข้างซ้าย อย่าเพิ่งบิด สูงๆนะพี่ภูมิเปลี่ยนขา
จะสูงมาก
สูงมากเลยพี่ภูมิเปลี่ยนขาเร็ว พี่ภูมิ เปลี่ยนขาครับ เปลี่ยนขา ต่างคนต่างเหม่อเลยครับสองคนนี้ ข้างซ้ายนะ ฮัลโหล ขึ้นมาบนหัวเลย ซื่อ ไม่ใช่กระโดดชนเตะซื่อ
ลงมาอีก
เตะเลยถึง แน่มันจะไม่ถึงเพราะอย่างเงี้ยน้องภูมิอะไรเด็กนั่งลง
มีการบอกให้เอาลงมาอีกนะ
น้องภูมิครับนั่งลงแล้วดูก่อนเร็ว
นั่งลงลูกนั่งลงค่ะดูคุณครูก่อนเร็วเร็วเร็วค่ะ
ดูด้วยนะ ใจสั่นนะเยอะ
อ้าวเร็วหันมาดูคุณครูก่อนเร็วครับ
เวลาน้องภูมิเตะน้องภูมิชอบเอาไปข้างหลังนะคะ แล้วมันมาไม่ถึงมันมาแค่นี้เองน้องภูมิต้องยกไปข้างหน้า